พันตำรวจโทดรจิตต์ ศรีโยหะ มุกดาธนพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ได้มอบหมายให้นางกัลยากร สุขสาร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยนายสุเทพ ประคองพันธ์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นางวารี ช้างดำ ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และคณะเจ้าหน้าที่กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกีฬาจังหวัดมุกดาหารครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมบูรณาการกับการประชุมคณะกรรมการจัดกิจกรรม Family Run วันกีฬาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายวลัยพันธ์ น้อยสันเทีย รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมดอกช้างน้าวชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเป็นการรับทราบถึงผลงานด้านกีฬาของจังหวัดมุกดาหารในช่วงที่ผ่านมา ตลอดจนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการกีฬาของจังหวัดมุกดาหาร ให้ที่ประชุมได้รับทราบ การรายงานผลการดำเนินงานโครงการพัฒนากีฬาระดับจังหวัด และการเตรียมความพร้อม การจัดกิจกรรม Family Run วันกีฬาแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดมุกดาหารที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้